Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะคนดูนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Matrix X1 นะท่านผู้ชมนะ Matrix X1 Fire นะครับไปโหลดกันมาได้นะครับเป็นเกมแนวมือถือนะ <laughs> ไม่เป็นเกมมือถือนะครับแนวยิงเหมือนเจ้าตัว Valorant เลยนะคนดูนะโคตรโหดโคตรตึง มาคนดูนะ อันนี้พี่ก็ไปโหลดมาเล่นนะครับวิธีการโหลดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะ จากช่องคุณเจมิดี้นะ ขอขอบคุณเครดิตเขาด้วยนะครับสำหรับวิธีการโหลดอะไรพวกนี้นะผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ก็คุณเจมิดี้เขาสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ วิธีการโหลดวิธีการสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเด้อก็ขอขอบคุณเครดิตจากคุณเจมิดี้นะครับอันนี้ก็อย่าลืมไป subscribe เขาด้วยนะครับ YouTube เจมิดี้นะครับเพราะว่าเขาลงพวกคลิปสอนเล่นเกมอะไรไว้เยอะเลยนะครับ แล้วก็แบบว่าลงคลิปเกมใหม่ๆมานะท่านผู้ชมนะอย่าลืมไป กด subscribe เขาดาได้คนดูเด้อเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยเราตุยเย่ผมเจอแต่คนโหดว่ะคนดู มาดิ ไปไหนวะน้อง เอาว่ายังไงจากตีนี้ไปเล่นในส่วนของ team deathmatch นะคนดูนะมันจะมี2โหมดนะครับโหมดวางระเบิดกับ team death นะครับ โอ้โห พี่แกแม่งยิงแม่นโพดหัวหน้า โอ้ยเอ้ย นี่เดี๋ยวดิ นั่นไงนั่นไงนั่นไงตรงนั้นตัวนึง ว้า โอ้แม่นแท้แต่ละคนแม่งอย่างแม่นนะคุณนะ โอ้ มึงเล่นยังไงนี่ฮะ มาเนี่ย ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่คนดูโอ้ย เอาดิเอาดิ วู้ยังตรึงยังตรึงมา มาดิครับพี่มาดิครับพี่ What could I say นี่โคตรโหดโคตรตรึงเอาดิ เฮ้ยโอ้โห ยิงแม่นโพดหัวหน้า ฮักเกิน เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาดิ ยังรอยังรอ What could I say What could I say เอาดิร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @RichmanShop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยฮู้อย่าน้องอย่าพี่มาทุกวันผมว่าเราควรปรับตั้ง setting อะไรสักนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวปรับ control แป๊บหนึ่งนะครับCustom layout ผมจะวางปุ่มยิงไว้ตรงนี้แล้วกันให้มันแบบยิงง่ายๆหน่อยนะ ผมจะได้ยิงง่ายๆคนดู มาว่ะ เฮ้ยตรงนี้มันใกล้ไปเอาขึ้นมาอีกดีกว่า นี่ตรงประมาณตรงนี้โอเค very good มานี่แหละยิงยังโหดคนดูรอบนี้ โอ้ what the heck มาดิ โอ้ไอ้แม่งยิงโดนหัวหมดเลยอะไรวะมึงบ้าไปเลี้ยวหรือ เฮ้ยข้างหลังโอ้โห ทำไมทีมเรายับจัง ใครถึง70ก่อนคนนั้นชนะนี่ว่าโอ้โหโอ้โห เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ เล่นโปรป่ะนี่แต่ละตัวนี่ฮะ มันแปลกๆนะมันแปลกๆ ทำไมมันเก่งจังเลยวะเฮ้ย พี่เก่งโพด ไอ้ยังเก่งคนดูโอ้โหเวล3แล้วว่า rank up นะฮะ โอ้โหเมื่อกี้ที่กูแพ้แต่ยัง rank up เลยเหรอมาท่านผู้ชมนะมันจะมีในส่วนของทีม death เมื่อกี้ที่ผมเล่นกับในส่วนของวางระเบิดนะนี่วางระเบิดอยู่นี่นะครับมาลองไปเล่นวางระเบิดกันดูนะฮะน้องๆนะ let's go โคตรึงโคตรึง เอาว่ะคนดูมาแล้วมาแล้วนี่อันนี้เป็นในส่วนของ ในส่วนของทีม death นะคนดูไม่ใช่ทีม death ไอ้วางระเบิดนะคนดูนะโคตรล่อโคตรตรึง นี่อย่างเท่อย่างเท่เฮ้ยเอาว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ โคตรล่อโคตรตรึงนี่ จิ้มจิ้มจกจก จิ้มจกจกเอาดิ โอ้พี่แกแม่งเก่งจัดเลยนะคนดูดูทรงแล้วนี่ เฮ้ยนึกถึงไอ้เนี่ยไฟฟอนต์เลยว่ะ ไอ ไฮเปอร์ฟอนต์ไม่ใช่ไฟฟอนต์ คล้ายๆคล้ายๆนะคนดูดู นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่าเอาว่า หมดจัดจัดหมดจัดจัด หมดจัดประหยัดจริง โยนระเบิดไปแล้วหนึ่ง I walk the say ยังรอยังที่ยังรอยังที่เรารออันนี้เรารอเล่นนั่นนี่คนดูเราตุยเย่ไปแล้วนะเมื่อกี้ อ้าโหพี่เกแม่งไม่เป็นไรครับพี่เริ่มใหม่ได้ครับ โคตรเก่งเลยฮะฟู ซื้อปืนยังไงถามก่อนอ๋อฝั่งขวามือโอเคนี่มันจะเป็นรูป รูปซื้อนะครับรถเข็นอยู่นะ เราจะซื้อปืนไหนดี ปืนนี้ละกัน นี่คอมมานโดโอเคพร้อมเกราะ โนตึงเนี่ยเราไปลุย ไปว่ะ yeah very good bro มาลุย นี่ผมปั๊บปุ่มไปแล้วคนดูไม่เป็นไรผมแบบเล่นโหดอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยเราเอาปุ่มลงตรงนี้ก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะคนดู เอา นี่ปุ่มตรงนี้ฟ้าบ นี่เป็นแบบว่าเฮ้ย สวย โดนลบโดนลบก่อน ไม่มี skill ไว้ใช่ดานะคุณดูนะประเด็น โอ้ตายแม่งเอ้ยเก็บไปสอง ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะพี่ เฮ้ยพี่โกแม่งเก่งอยู่ ซื้อกรอกก่อนหนึ่งอัน เมื่อกี้นี้ปืนให้ปืนในนี้ผมก็แรงอยู่คอมมานโดเนี่ย2,000 กว่านะครับ เฮ้ยโหดอยู่นะโหดอยู่โหดอยู่คนดูไม่ใช่ขี้ๆหรอกไม่ใช่ขี้ๆ ผมว่าไวทิกเกอร์นี่ผมต้องปรับนิดหน่อยว่ะ มา โอ้ยระเบิดอยู่กับเราด้วยนะประเด็นน่ะ ยิงกันอยู่ฝั่งนี้นะฮะคนดูนะ2-0แล้วนะนี่คนดู เฮ้ยโอ้แม่งเอ้ยเดินออกมาโง่เกินโดนดักยิงโนตึงเลยว่ะ ดักยิงแบบตึงๆเลยอะ ดักยิงตึงๆมาเลยครับพี่ นี่เอาดิเอาดิ เฮ้ยไอ้นายนี่ไอ้นายคนนี้น่าจะเก่งอยู่นะคนดูบอกก่อนเอาใจเย็นเพื่อน มาดิว้ายแม่งเอ้ยมึงมีดีแค่ปืนนี่ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะโอ้ ไอ้มันมาเล่นโหดกันจริงเลยวะแต่ละคนนะคนดูนะ เย้อ้าวตาย มาแต่หิก มาใหม่ดิเมื่อกี้ที่พี่ประมาทไปเองระเบิดแม่งมาอยู่กับพี่ได้ไงวะคนดู โรสเตอร์มาเฮ้ย EK ว่ะรอบนี้ ยิงปัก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  เอาว่าเอาว่า โหลดศูนย์ก่อนเลย ออกไปฝั่งนี้บ้างนะครับคนดูนะ สีเกมมันดูเพี้ยนๆเนาะ Take a separate body body good at business no way เอาว่าเอาว่า เฮ้ย เอาดิเอาดิ สวยตายตายตาย หลังเข้าไหม เฮ้ยวางระเบิดเลยดิเรา เอากดวางตรงไหนโอ เค
Activating the bomb.
ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตุ้ม
Bomb planted.
ดักเลยเลยครับที่นี่ สวย <laughs> โหลดครับโหลดโหลดศูนย์โหลดศูนย์ มาว่ะมาว่ะ ผมไม่รู้มันจะลงมาตรงไหนนะ เอาว่ายังโหยังตรึง ยังโหยังตรึง สองประทันหนึ่งเฮ้ย จะระเบิดละ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ผมว่ามันไม่น่ากู้ทันนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย ว้ายกูตายไปด้วยเลยแม่งเอ้ย พลีชีพเพื่อชาติ เอาว่ะเอาใหม่เอาใหม่ คุยมีปืนรอยเตอร์นี่เมื่อกี้นี่เอเคโนตึงนะ แรงอยู่แรงอยู่ เอาว่าเอาว่าไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะโม้ พร้อมลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่ ปั๊บโดดครับ เฮ้ยผมว่ามุมนี้แม่ง ได้อยู่นะได้กินอยู่คนดู แล้วไปมุมบนซ้ายมือนะครับ สปอกเดซี่ โอ้โห ไอ้บ้า มึงเป็นฟงวินเหรอไอ้เหี้ย แม่งกระโดดมายิงเลย สวยเพื่อน โอ้โหโอ้ยิงก่อนตายก่อนโคตรเท่ เฮ้ยนี่แปลกๆนะมันแฮกหรือเปล่าวะมันยิงหัวโดนดีจังวะ <laughs> เฮ้ย งงนะ เกมมือถือแต่พี่ยิงแม่งผิวโพด มาปืนนี้ก็ได้ครับ ไป เนี่ยคนดูผมงงเลยว่ะเมื่อกี้ โดดครับ แล้วมันจะมีตัวโดดมาคอยดูด้วยคนดูด้วย น่ามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเซ่อันนั้นมันสิปาดูเลยนี่แฟดแฟด นี่ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลย What the heck อ้าวหายไปแล้ว สวยเพื่อน ยิงก่อนตายก่อนมีได้เหรอเกมเฮ้ยไม่ใช่แล้ว มึงไม่ใช่แล้วเอาดีๆ เอาดีๆครับพี่ โหแปลกๆนะแปลกๆคนดู <laughs> แปลกๆหรือเปล่าฮะน้องแม่งเอ้ย ตายง่ายชิบหายเลยอื้ออื้อ ซื้ออะไรได้บ้างนี่ตอนนี้300นี่ใช้ปืนปกตินี่โอ้ ผู้เฒ่าเอ้ย โอ้ เอาดิเอาดิโอ้ยเจ็บเจ็บ สวยโดดไปก่อน กลัวแม่งรอบมานี่แหละนี่ข้างหลังมา เฮ้ยตรงนี้มีนี่หว่าอย่างงี้ สวย หัวตรึ
Round end.
ง
Defense team win.
เอาว่ะเอาว่ะ defense เราโหดอยู่คนดูนะ รอมีแล้วโอเค แต่เคาะได้นะต้องเล่นระยะเคาะเอาอย่างนี้นะครับ มา เดี๋ยว มีโกแม่งตึกจัดอยู่ก็เล่นเก่งอยู่นะไม่ได้เล่นโง่นะคนดู บอกก่อน สวยสวยเจ็บเจ็บเจ็บตายละ ดีเพื่อนลงเลยเดโดด มาว่ะมาว่ะ
Bomb planted.
เฮ้ยมันวางระเบิดแล้วโอ้โหแม่งวางระเบิดอี ชิบหายแล้ว ไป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  มันวาง A หรือ B วะ A A คนดู A ต้องเช็คก่อนนะนี่ All I would say, all I want to say, all I would say, all I want to through the day เอ้ย วันนั้นไง โอ้ยเฮียเอ้ย <laughs> ระเบิดอยู่ข้างๆ ตายเลย <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม Master One X นะท่านผู้ชมนะ มา Master One X Fire นะครับไปโหลดมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเจ้าตัวเกมนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเครดิต จากคุณเจบินดี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะที่เขาแบบว่าเอามาเผื่อแผ่นะครับก็คือแบบสอนวิธีลงอะไรเรียบร้อยนี่พี่ก็แบบว่าทำตามเขาได้เลยนะครับคุณดูนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวิธีการลงนะครับลงตามเขาได้เลยนะเล่นได้แน่นอนนะครับ 100% นะครับอย่าลืมนะครับไปกด Subscribe คุณเจมินดี้ด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปให้เนาะ สำหรับวันนี้พี่โคกดตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Bigcoke Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย